ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเหมือนกันพวกเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเหมือนกันรักรับถือพุทธเจ้าเหมือนกันเป็นศิษย์อาจารย์เดียวกัน ถ้าจะมาแย่งกันด้วยทรัพย์สมบัติของพ่อเนี่ย ก็ไม่เป็นเรื่องที่สง่างาม อย่างนั้นเลยเราสมัครสมานสามัคคีเหมือนพุทธเจ้าสอนดีกว่า เรามาแบ่งกัน ก็ตวงให้คนละเท่าๆกันคนละทนานทนานไม่ใช่ทนาน ทนานข้าวเปลือกลีลีข้าวสารนี่นะไม่ใช่นะทนานตวงเล็กๆถ้วยเท่า ไอ้ กับน่าจะเท่าขันข้าวเรานี่มั้ง ก็แบ่งจนครบตอนที่แบ่งนั้นไปเห็น เขี้ยวที่ไม่ไม่ ไม่ไหม้สลายนี่แหละ เขี้ยวแก้วแกก็อยากได้เหมือนกันนะ แกเป็นพระอนาคามีนะก็อยากได้เหมือนกัน ก็เลยเก็บ ซ่อนไว้ทั้งที่มวยผมนี่ มันก็แบ่งหมดนั่นแหละ คิดจะขโมย ปรากฏว่าแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาดูเอ้ามันหายไปไหนแหละ หาไม่เจอ ถ้าจะบอกว่า อ้าวตะกี้นี่ ที่เขี้ยวพระพระเขี้ยวของพุทธเจ้าเนี่ย ใครเอาไปก็ไม่กล้าเพราะตัวเองได้มาไม่บริสุทธิ์ใช่ไหม ก็เลยเงียบ ไม่กล้าพูดสักแอะเดียวเลย ถ้าพูดเขาจะว่าแหมอาจารย์นะเนี่ย ยังขโมยอีกนะ แล้วไปหายได้ยังไง ปรากฏว่าท้าวสักกะพระอินทร์เห็น ว่า ตาคนเนี้ยได้มาไม่ชอบ ได้ไปแกก็สร้างเจดีย์ไม่ได้ทำไมถึงสร้างไม่ได้ ถ้าไปสร้างเจดีย์จะสร้างเจดีย์ว่ายังไง เขาเดาใจแกออกแกต้องไปเก็บไว้ที่บ้านแน่นอนเลยไปบูชานั่นแหละแต่เอาไว้ที่บ้าน เพราะ ชิ้นส่วนของพระเจ้าไม่สมควรไปอยู่บ้านอย่างในหนึ่งแล้วนะ ถ้าแกไปสร้างเจดีย์บรรจุพระเขี้ยวแก้วก็จะบอกว่าพวกเราทั้งหลายมาช่วยกันสร้างเจดีย์ บรรจุพระเขี้ยวแก้วนะเขาก็จะถามว่าเอาอาจารย์ เอาพระเขี้ยวแก้วมาจากไหน จะบอกว่าข้าขโมยมาวันวันแจกก็ไม่กล้าอีก ก็เออไงดีก็คิดอย่างนี้ พระอินทร์เดาใจถูกว่าเอาไปแกก็ ไม่สามารถสร้างเจดีย์รองรับสิ่งที่มีค่ายิ่งได้สู้เราไม่ได้ มาขโมยรอบสอง แต่เขาบอกไม่ใช่อาการขโมยเพราะขาดตัวเดียวนะโยมไพลินขาดอะไรขาด ไถยะจิตตัง ถ้าลักทรัพย์มันจะประกอบด้วยองค์ห้าใช่ไหม ของมีเจ้าของ รู้ว่าของมีเจ้าของ มีจิตคิดจะลัก แล้วก็ พยายามลัก อันที่ห้าก็คือได้ของมาเป็นกรรมสิทธิ์ขาดตัวที่สามคือไม่มีจิตคิดจะลักแต่มีจิตคิดจะเอาไปทำให้ใหญ่ขึ้นให้ดีขึ้น พระอินทร์ก็ไป เอามาพระอินทร์ไปก็ไปสร้าง เจดีย์ชื่อว่า จุฬามณีอ่าจุฬามณีชั้นดาวดึงส์นะ ถ้าเราก่อนจะตายนี่ ไม่เราก็ได้หรือญาติเราเราจะนิยมเอาดอกไม้ให้มือคนตายใช่ไหม แม่พ่อปู่ย่าตายายไปไหว้เจดีย์นะชั้นดาวดึงส์ชื่อว่า เจดีย์จุฬามณีบอกเลยก่อนจะตายเผื่อใจจะได้นึกถึงบ้างจะได้ไปสู่สวรรค์ ไม่มีใครบอกกับแม่เอาธูปเทียนไปนะไปไหว้ผีไหว้เปรตนะแม่นะไม่มีหรอกกลัวแม่จะไปเป็นเปรตใช่ไหม อ่าก็บอกสิ่งที่ดีๆให้พ่อแม่ตายายเราให้ระลึกถึง พระเกศแก้วจุฬามณีไว้ในชั้นสวรรค์จะได้ไปเกิดตรงนั้น ไปเกิดกับพระอินทร์ เมื่อพระอินทร์คิดอย่างนี้ก็เอาไปไปสร้างไว้ที่นั่นตอนนี้ยังมีอยู่ ตาโทนพราหมณ์นั้นก็หมด ไม่กล้าพูดอะไรสักอย่างเลยนะเพราะว่าตัวเอง เหตุนี้แหละ ชาวพุทธ เราจึงไม่นิยมเอา พระธาตุ ไว้ที่บ้านตัวเองรู้ข่าวว่าวัดป่าพุทธเก้าสร้างเจดีย์ก็แห่เอามาบรรจุด้วย เพราะว่าคุณมันต่างกัน ถ้าเราไว้ที่บ้านเรากราบกี่คน โยมไพลิน ที่บ้านไหว้พระกี่คน
โยมไหว้
คนเดียว <laughs> สองคนเอาสามคนสี่คน ห้าคนแล้วกันเอาเต็มที่ก็ครอบครัวเรา มีชาวบ้านขอไปไหว้จะให้ขึ้นไปไหม ไม่ขึ้นหรอกเดี๋ยวเห็นสมบัติ <laughs> เห็นบ้านไม่เรียบร้อย เราก็ไม่แผ่ไพศาล ไม่คู่ควรกับ พระบรมสารีริกธาตุเพราะงั้นพอรู้ว่าที่ไหนสร้างเจดีย์ก็แห่อัญเชิญมาร่วมด้วย เพื่อจะให้มหาชนคนทั่วไปได้กราบได้ไหว้ พอได้กราบได้ไหว้บุญของผู้ที่ เอามาให้คนอื่นกราบก็จะได้บุญมากขึ้นเพราะพุทธเจ้าสั่งว่าเมื่อเราปรินิพพานแล้วให้เอา พระธาตุนี้ไปสร้าง สถูปไว้ตรงทาง สี่แพร่ง ทำไมถึงไปไม่ให้ไปสร้างอยู่ในสวนมะม่วงใครสวนไม่ได้เพราะคนไม่เห็น คนไม่ได้กราบคนไม่ได้ไหว้เพื่อเป็นประโยชน์แก่มหาชนเป็นจำนวนมาก คนที่ ดำริสร้างคนที่ให้คนมาไหว้มากราบก็จะได้บุญยิ่งใหญ่ไพศาลด้วย เพราะได้ทำตามพุทโธวาทถ้าเก็บไว้คนเดียวบุญก็นิดเดียว ท่านอุปมาเปรียบเสมือนเราจุดเทียนเล่มเดียวอยู่ ถืออยู่คนเดียวความสว่างเท่านั้นแหละแต่ถ้าเกิดมีใครมาจุดเพิ่มจุดเพิ่มจุดเพิ่มถือเทียนมาจุดความสว่างก็กระจายกระจายแม้จะไม่ไปไกลกันนะจุดยืนตรงนั้นแหละจุดยืนอยู่ตรงนั้นแหละความสว่างก็จะมากขึ้น จุดคนเดียวก็สว่างนิดเดียว เพราะมันไหลความสว่างพลัง ศรัทธามันไม่มารวมกัน อันนี้ก็คือเล่าเกร็ด เราฉลองเจดีย์ให้ฟังเผื่อไม่ได้ฟังวันนั้นนะที่จริงครูบาอาจารย์เขาเล่าหมดแล้วเนี่ย เล่าโอ้ตั้งแต่ เก้าโมงยันถึงเที่ยงคืนจนถึงสว่างใครจะฟังไหวใช่ไหม ฟังได้กี่การโยมไพลิน ฮะ บางคนบอกไม่ได้มาหรอกฟัง YouTube ไลฟ์สดเขาก็ถ่ายสดหลายช่องอยู่นะ ก็ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเจดีย์เพราะงั้นที่เรามาสร้างนี่เราได้บุญแน่นอน หลวงพ่ออาจารย์ก็ได้แน่นอนเพราะว่าทำให้มหาชนคนได้กราบได้ไหว้ครูบาอาจารย์ที่รู้ข่าวก็มา กันเยอะโดยเฉพาะประโยคเก้าอาตมารวมๆไว้นะประโยคเก้า เจ็ดแปดรูปอะ พระอาจารย์ที่มาร่วมเนี่ย <coughs> ไม่ต้องพูดประโยคเจ็ดประโยคแปดนี่อาตมาเก็บเก็บข้อมูลไม่ให้อยู่เนี่ยถึงประโยคหกเจ็ดใช่ไหมให้เขาขึ้นโพสต์นี้ให้เมื่อวันก่อนว่าอาจารย์มาจากไหนบ้างมาจากมาเลรูปหนึ่ง อาจารย์จารัน ประโยคเก้ามาจากมาเลนะนอกจากมาจากอีสานบ้างมาจากจันทร์มาจาก หาดใหญ่มารูปหนึ่งอาจารย์มหาสัมพันธ์มาจากหาดใหญ่ อาจารย์ เสานี่มาจากไพรัตมาจากจันทบุรี มาจากอุบลจากอุดรหลายรูปๆนะที่นับถือคุ้นเคยกัน ในฐานะเขารู้ข่าวไม่ได้นิมนต์หรอกไอ้ที่นิมนต์จริงๆไม่กี่รูปหรอกนิมนต์สิบหกรูปพระมาร้อยกว่ารูป เตรียมของไทยธรรมไว้แปดสิบนิมนต์ยี่สิบนะแต่เตรียมของไว้ถวายแปดสิบ อ้าวไม่พอ เลยติดหนี้เพียบเลยตอนนี้นะก็เดี๋ยวจะสั่งกระเป๋าเพิ่มนะจิ๋ม กระเป๋าย่ามเพิ่ม หลายคนอยากได้ต่อว่าอยู่ไม่ทวนสวยน่ารักน่าใช้ ของแปลกใหม่ ไม่ ไม่อะไรนะไม่เวอร์เกินไปเรียบร้อย ก็เล่าให้โยมฟังนะในฐานะเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วมกันเหน็ดเหนื่อยด้วยกันแต่เหนื่อยแล้วมันภาคภูมิใจ เราได้ทำในสิ่งที่ เราทำได้ยาก อีกกี่ปีจะได้ทำอีก จะทำอย่างไม่โยมไพลิน ไม่แน่วัดเขากำลังสร้างได้สอง จังหวัดเราอำเภอเราจะวัดเขากำลังสร้างอยู่เราจะไปร่วมด้วยนะแต่ไม่รู้จะอายุจะอยู่ถึงหรือเปล่า ของเรารีบสร้างไปได้สองปี วัดเขาก็เขาสร้างสามปีสี่ปีถ้าเสร็จเราก็จะไปร่วมด้วยวันนั้นนะแต่วิธีบรรจุอาจจะไม่เหมือนกันเพราะเราก็พยายามจะทำพิธีบรรจุไม่ให้มีมหรสพ ตอนเราประดับไฟ สวยๆงามๆมีหลายร้าน พ่อค้ามาติดต่อขอ เปิดร้านปลาหมึกย่าง ร้านยิงเป้าร้าน ขายอะไรกลางคืนน่ะเห็นไฟสว่างสวายคิดว่ากลางคืนสามวันหลวงพ่อจะจัดโอ้โหสนุกสนานบอกว่าโยมเปิดก็ได้แต่ไม่มีใครซื้อโยมนะเอาทำไมไม่ซื้อเพราะคนที่มาที่ถือศีลแปดแล้วก็นั่งสวดมนต์ฟังธรรมเขางง เอามีอย่างนี้ด้วยนะ ไปหาเครื่องเสียงมา เครื่องเสียงมาสามวัน เขาบอกว่า พอถึงสามทุ่มวันหลวงพ่อหลวงพ่อปิดเครื่องได้เมื่อไหร่บอก บอกเอ้ยยังไม่ปิดปิดไม่ได้หรอกเขาบอกสองทุ่มติดได้ไหมบอกไม่ได้ปิดเปิดสว่างเขาบอกผมเคยไปเอาเครื่องเสียงเครื่องขยายไปใช้หลายงานแล้วตั้งแต่อาชีพนี้มา เต็มที่มันตีสองมาเจอวัดนี้เปิดทั้งวันทั้งคืนจนสว่างหกโมงสวดทั้งวันไฟไม่เคยปิดเลย บอกโอ้ยอะไรกันนักหนาที่ไหนได้พระแวบวางกันเป็นกะ ตีหนึ่งชุดที่หนึ่งกลับไปนอนพอตีหนึ่งกลับมาชุดที่สองสวดถึงสว่างเลยนะ คนกลุ่มเครื่องเสียงก็บอกไม่เคยพบไม่เคยเห็นมีแต่วัดนี้วัดเดียวที่ทำสวด ทั้งคืน สวดมหาปัฏฐานสวดมหาสมัยสวดมหาสติปัฏฐานสวดธรรมจักรโยมไปเรียนสวดเขาว่า ถึงถึงกี่ตุ่มถึงถึงกี่ตี เที่ยงคืนใช่ไหมพระไม่เลิกใช่ไหมเห็นไหมโอ้พระ ที่สวดอะ ไม่ได้เครื่องไทยธรรมหรอกมัวไปนอน <laughs> แล้วจะให้ทันอยู่ก็เล่าเกร็ดความรู้ควันความควันหลงให้โยมได้ฟังนะว่าเราได้จัดงานใหญ่ลุล่วงไปด้วยดีครูบาอาจารย์ก็ไม่พอใช้ละวันพระนี้วัดป่าสังวานขอไปรูปหนึ่ง ทางชัยภูมิไปช่วยงานชัยภูมิอีกสองไปเมื่อเช้านี่ตีสี่ก็เลยเหลือแค่นี้สามรูปนะ พอได้ ให้โยมได้ทำบุญบ้างก็ขออนุโมทนาบุญกับ ทุกๆท่านนะที่ได้ร่วมกันจัด งานฉลองเจดีย์นำข้าวปลาอาหาร ต้อนรับพระสงฆ์พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ต้อนรับแขกเรือที่มาร่วมงาน เห็นว่าไปรีสอร์ทบ้านดินด้วยนะจองกันเป็นแถว รีสอร์ท หัวสำโรงด้วย พวกคนกรุงเทพเขาไม่มาพักนอนที่วัดหรอกเขาบอกไม่สะดวก น้อยคนนัก ที่น้ำบางน้ำหิวก็เต็มไม่รู้บ้านดินเต็มหรือเปล่าไม่รู้นะวันวันงานนะเพราะทุกคนก็อยากจะใกล้วัดแต่ถามว่าที่ไหนใกล้ที่สุดก็ รีสอร์ทบ้านดินเอากันกัน
มีมี มีเนี่ยค่ะ
มีอยู่เนาะ
มีโรงงาน
อ๋อโรงงาน
มีโรงงานเขาอยู่ฝั่งหนึ่งเลย
อ๋อนั่นน่ะ
ก็เลยได้ไม่กี่ห้อง
พอได้เนาะหลายคนก็จองเต็มตั้งแต่ต้นๆแล้วว่าจะมาก็ ถือว่าเป็นสีสันของวัดเราขออานุภาพแห่งบุญกุศล คุณงามความดีบารมีธรรมที่พวกเราร่วมกันบำเพ็ญ จนถึง จบสมบูรณ์ บริบูรณ์ได้รับความปลื้มปิติชื่นชมยินดีขออานิสงส์บุญกุศลเหล่านี้ เสริมส่งให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญนึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอความคิดความปรารถนาอันนั้นพลันสำเร็จโดยทั่วๆกันทุกท่านทุกประการด้วยเทอ ญ สาธุสาธุสาธุ กรวดน้ำกันนะ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัสสตุสัพพโรโคนัสสตุมาเต ภวันตุรายโยสุขีที่ขายุโกภวภิวาทานาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตโรธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภารังสาธุสาธุสาธุ
ไม่ต้ม ไม่ต้ม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อืม อืม
กราบสามครั้ง
มันเป็นสิ่งมาก
กุศลนี่แหละเป็นเครื่องนำพาชีวิตไม่มีอย่างอื่นที่ประเสริฐ เกินกว่าบุญ ไม่ว่าใครก็ปรารถนาบุญพระโพธิสัตว์พระอรหันต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากว่าท่านจะบุญเต็มท่านก็ต้องสะสมทีละนิดทีละนิดเริ่มจากศูนย์เหมือนกันหมดเลยนะแม้เทวดาก็เหมือนกันวันนี้เป็นวันพิเศษพอกรวดน้ำเสร็จต้องไปกราบตัก คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะถึงจะได้เป็นเด็กดีเป็นมงคลต่อเรานะเดี๋ยวหลวงตาก็ขออ้างเอาบุญกุศล คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ภูมิใจได้บำเพ็ญมาหลวงตาบำเพ็ญมา จงมาเสริมส่งให้ชีวิต หน้าที่การงาน ที่เราได้ตั้งใจปรารถนาดีแล้วเนี่ยนำมาแต่ความสุขความเจริญ ถ้าเป็นนักเรียนก็เป็นนักเรียนที่ดีตั้งใจเรียนเป็นที่พึ่งของคุณพ่อคุณแม่มีปัญญา สามารถ ที่จะรักษา ชีวิตรักษาทรัพย์สินรักษาชื่อวงตระกูลของเราให้ เจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปขออานุภาพแห่งกุศลเหล่านี้ นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาจงทุกประการด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุนะ สัพพีติโยวิวัสสตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโกภะพิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พระรังสาธุสาธุสาธุมีความสุขมีปัญญามีความตัญญูเนาะ ต้องเต็มด้วยนะครับ